นิวคาสเซิลยูไนเต็ดเปิดตัวซานโดร โตนาลี่อย่างเป็นทางการ หลังย้ายมาจากปีศาจแดงดำเอซีมิลาน กองกลางวัย 23 ปี เปิดตัวอย่างเป็นทางการในถิ่นเซนต์เจมส์ปาร์ค ค่าตัวคาดกันว่าจะอยู่ที่ประมาณ 55 ล้านปอนด์ เซ็นสัญญาถึงปี 2028 ก่อนอื่นเลย ผมอยากจะขอบคุณนิวคาสเซิลยูไนเต็ด เพราะพวกเขามอบโอกาสที่ยิ่งใหญ่ในอาชีพการงานให้กับผม ผมต้องการตอบแทนความไว้วางใจในสนาม ทุ่มเททุกอย่างเท่าที่เคยมีมา ผมตื่นเต้นมากที่จะได้เล่นที่เซนต์เจมส์ปาร์ค ผมแทบรอไม่ไหวที่จะรู้สึกอบอุ่นจากแฟนๆ สำหรับโตนาลี่ เริ่มต้นอาชีพค้าแข้งกับเบชชา พาทีมเลื่อนชั้นจากเซเรียบี จากนั้นย้ายมาเอซีมิลานในปี 2020 ด้วยสัญญายืมตัว และลงเล่นในเซเรียอาไปแล้วทั้งสิ้น 130 นัด ส่วนในนามทีมชาติอิตาลีลงเล่นชุดใหญ่ไปแล้ว 14 เกม นับตั้งแต่ปี 2019 เป็นต้นมา